สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องของพระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่พระเกจิชื่อดังเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ ช่องพระเหรียญสายภูพานก็จะมานำเสนอมารีวิวมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่องของพระเหรียญสายภูพานนะครับ ขอนำทุกท่านนะครับมาชม เหรียญนะครับของเกจิชื่อดังนะครับ สายภาคอีสานนะครับ สายภาคอีสานนะครับ เกจิสายของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเลยนะครับ ก็คือเป็น ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ที่ถือว่าใช้แนวปฏิบัติของหลวงปู่มั่นนะครับ ก็คือหลวงปู่ผ่านปัญญาปทีโปนะครับ ซึ่งเหรียญของหลวงปู่ผ่านนั้นผมเคยได้ทำคลิปไปค่อนข้างเยอะนะครับ ว่ามีรุ่นไหนรุ่นไหนบ้างนะครับ ก็พยายามตอนนี้ก็ยังทำไม่ครบทุกรุ่นนะครับ แต่ว่าก็จะพยายามทำให้ ได้เยอะที่สุด เพราะว่าเหรียญนี้ผมค่อนข้าง ชอบนะครับ แล้วก็ พุทธคุณต่างๆของหลวงปู่ผ่านนั้นถือว่าค่อนข้าง เป็นที่นิยมเลยนะครับ ในโซนอีสานตอนบนนะครับ สกลนคร นครพนมนะครับ มุกดาหาร หนองคาย บึงกาฬ โซนนี้นะครับ นี่ก็คือหนังสือนะครับ อันนี้เป็นหนังสือที่ผมเอาไปใช้ศึกษาวันนี้เอามาเป็น background ของปกคลิปวันนี้เลยนะครับ วันนี้นะครับก็จะพามาชมเหรียญรุ่นที่ถือว่าน่าเก็บสะสมนะครับ แล้วก็เป็นชุดกรรมการด้วยนะครับ ก็คือเหรียญรุ่นสร้างบารมีนะครับ เหรียญสร้างบารมีแล้วก็ รุ่นสร้างบารมี ซึ่งเหรียญสร้างบารมีก็จะมี 2-3 รุ่นนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดหนังสือนะให้ชมนะครับ อันนี้ก็ เช่าไว้เก็บไว้ศึกษานะครับ หนังสือเล่มนี้ก็เหรียญสร้างบารมีนะครับ ก็จะมีรุ่น ระฆังนะครับ เหรียญ หลายๆรุ่นเลยนะครับ ก็จะให้ดูนะครับ นี่เดี๋ยวนะครับ ผมให้ดูนี่ครับ สร้างบารมีก็จะ คล้ายๆทำเป็นหลายๆรูปแบบนะครับ มีทั้งเหรียญระฆังนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับเนาะ นี่คือในหนังสือนะ เผื่อพี่ๆหลายๆคนไม่มีหนังสือเนาะ เหรียญสร้างบารมีนะครับ ก็จะมีทั้งเหรียญ ที่เป็นโต๊ะหมู่เหรียญเมตตานะครับ เหรียญกลมนะครับ ก็มีหลากหลายเลยนะครับ ก็หาดูของผมก่อน นี่เลยนะครับ ก็นี่คือ เหรียญสร้างบารมีก็จะมีทั้งมหาลาภด้วยนะครับ เป็นเหรียญมหาลาภก็มีนี่ครับ เหรียญมหาลาภนะครับ ของผมจะเป็นเหรียญ สร้างบารมีนะครับ นี่ครับ สร้างบารมีแล้วก็รุ่นสร้างบารมีนะครับ จะเป็น เหมือนตัวที่อยู่ในภาพตรงนี้เลยนี่ครับ เป็นชุดกรรมการตัวนี้นะครับ เหรียญสร้างบารมีนะครับ สร้างทั้งหมดแค่189 ชุดเท่านั้นนะครับ โอ้โหนะ สร้างทั้งหมด189 ชุด อันนี้ให้ดูในภาพก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยดูเหรียญจริงนะครับ จะมีทั้งหมด 6 เนื้อนะครับ เนื้อเงินลงยา เนื้อนวะ เนื้อทองเหลือง อัปปะก้าตะกั่ว และทองแดง ต่อโค้ดและหมายเลขกำกับนะครับ ทุกเหรียญนะครับ ก็จะเป็นชุดเป็นชุดไปเลยนะครับ หมายความว่า ทุกๆเหรียญใน 6 เหรียญนี้จะมีหมายเลขเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นชุดเดียวกันนี่นะครับ นี่คือสร้างบารมีรุ่นสร้างบารมีนะครับ เหรียญสร้างบารมี พอเหรียญรุ่นสร้างบารมีจะมีหลายหลายตัวนะครับ มีทั้งมหาลาภมีทั้ง เหรียญแจกแม่ครัวด้วยนะครับ นี่คือประมาณนี้นะครับ 6 เนื้อนะครับ คร่าวๆนะครับ วันนี้ก็ถือว่า 1 ใน 189 ชุดนะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญจริงกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาชมเหรียญจริงเลยก็ได้มานานแล้วแหละ <laughs> ยังไม่มีแค่ไม่มีเวลาทำคลิปนะครับก็เลย ขอ วันนี้ก็ถือว่าช่วงปีใหม่นะครับ ก็ไม่มีอะไรทำนะครับ ก็เลยน่าจะเอามาทำคลิปเก็บไว้นะครับเผื่อไปก่อนเนาะเผื่อมีคนสนใจเลยเผื่อมีคนมาเช่าไปก่อนก็จะเดี๋ยวจะเสียดายนะครับเดี๋ยวไม่ได้ทำเอาไว้นะครับ คลิปก็ นี่เลยนะครับ ก็ยังอยู่ในกล่องเดิมๆนะเจ้าของเดิม น่าจะเช่าเก็บตั้งแต่ ช่วงปลุกเสกตั้งแต่นู่นเลยนะครับ ก็เหรียญรุ่นนี้ก็ถือว่าน่าเก็บสะสมนะครับสำหรับเหรียญสร้างบารมีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปรับ กล้องแป๊บนึงนะครับ จะได้เห็นชัดๆเนื่องจากอยู่ในกล่องกำมะหยี่นะครับ นะครับ สวยงามเลยนะครับ นี่ครับ นี่จะอยู่ในกล่องกำมะหยี่แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับจะมีกล่องแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับรุ่น เหรียญสร้างบารมีเหรียญสร้างบารมีจะมีหลายหลายหลายรุ่นนะครับในคำว่าสร้างบารมีนะครับ จะมีทั้งมหาลาภมีทั้งเหรียญกลมโต๊ะหมู่นะครับ แต่นี่คือรุ่นสร้างบารมีด้วยนะครับ หลวงปู่ผ่านปัญญาปทีโปนะครับ วัดป่าปทีปปุญญารามอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับ ก็น่าเก็บนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู รายละเอียดแต่ละเหรียญกันเลยนะครับ ชุดของผมจะเป็นหมายเลข 31 นะครับ ชุดของผมนี้จะเป็นหมายเลข 31 นะครับ ก็ตั้งแต่เช่า <laughs> ไม่ค่อยได้แกะเลยนะครับ ตั้งแต่เช่ามาก็ ไม่ได้แกะออกมาดูเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าไม่มีเวลานะครับวันนี้แต่ว่าชอบก็เลยเช่าเก็บไว้ อันนี้นวะนะครับ นวะนะครับ ช่วงนี้ขออภัยด้วยนะมือลอกนะครับ อากาศโซนอีสานนี่ก็หนาวนะครับ มือนี่ลอกเลยนะครับ นี่ครับหมายเลข 31 อันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับ สวยๆนะครับ สร้างบารมีนะครับ ต่อโค้ดสร้างฝั่งซ้ายแล้วก็บารมีฝั่งขวานะครับ นวะอย่างเข้มๆแดงๆเลยนะครับโอ้โห นี่มีต่อโค้ดนะครับ ต่อโค้ดด้านบนนะครับ2โค้ดนะครับ ชุดกรรมการ ยังไม่มีเก๊นะครับน่าจะยังไม่ค่อยมีเก๊นะครับ เพราะว่า รุ่นชุดกรรมการวันนี้ยังไม่มีเก๊นะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินลงยาแดงนะครับ นี่นะครับ สร้างฝั่งซ้ายบารมีฝั่งขวา อันนี้โค้ดจะอยู่ตรง ไหล่นะครับ ด้านหลังนะครับ มีโค้ดด้วยไหมอ๋อ มีโค้ดเหมือนกันด้วยนะครับ2ตัวนะครับ โค้ดจะอยู่ด้านหลังด้วยนี่นะครับ นี่นะครับ สร้างบารมีเนื้อเงินนะครับ อันนี้เนื้อเงินลงยานะครับ จะรู้ครบทุกเนื้อ เนื้อนวะกับ เนื้อเงินนี่จะยังไม่เจาะห่วงนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับมีทองเหลืองทองฝาบาทจะเจาะหูห่วงด้วยนะครับ นี่ครับสร้างบารมีนะครับ ก็ น่าเก็บเลยอ๋อมีโค้ดที่เดียวกันนะครับตำแหน่งที่เดียวกันเลยนะครับนี่ครับเก็บมานานเลยนะครับรุ่นนี้นะครับก็น่าเก็บสะสมนะครับน่าเก็บสะสมนะครับหาค่อนข้างยากนะครับชุดกรรมการนี่ส่วนมากจะต้องเป็นคนที่ เก็บไว้ตั้งแต่ยุคแรกจริงๆนะครับอันนี้เป็นอัลปาก้านะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับโอ้โห เนื้ออัลปาก้านะครับก็ นี่เลยนะครับ สร้างบารมีนะครับโอ้โห ผมก็มีเพิ่งชุดแรกนี่แหละครับที่เป็นชุดกรรมการนะเพราะว่าหาค่อนข้างยากนะครับชุดแบบนี้ต้องกับคนที่เขาเก็บไว้ตั้งแต่ยุคต้นนะครับนะ กว่าจะหาได้นะครับก็ ใช้เวลาหลายปีเลยนะครับอันนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับเนื้อตะกั่ว ครับเนื้อตะกั่วก็หมายเลขเดียวกันจะเป็นหมายเลขเดียวกันเลยนะครับของผมจะเป็น หมายเลข31ทั้ง6เหรียญเลยนะครับดังนั้น แบ่งปันไหมก็แบ่งปันนะครับพร้อมแบ่งปันเลยแต่ผมไม่แยกนะครับถ้าแบ่งปันผมให้ยกชุดนะ ผมแบ่งยกชุดนะครับ จะไม่มีการแยกเหรียญใดเหรียญหนึ่งหรือว่าอันใดอันหนึ่งนะครับขออนุญาตแบ่งยกชุดนะครับ นี่ครับอันนี้เนื้อทองแดงนะครับเนื้อต่ำสุดแต่ก็ยังสวยนะทองแดงนี้ยังสวยเลยนะครับแดงๆแป๊ดผิวไฟแบบ ขนาดผ่านมาหลายปีนะอันนี้ผ่านมาหลายปีก็ยังแบบถือว่าสวยเลยนะครับสำหรับเหรียญสร้างบารมีนะครับก็ การเก๊การอะไรยังไม่มีนะรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ที่ยังนะครับความนิยมนี่ก็มีพอสมควรเพราะว่า ค่อนข้างหายากนะครับดังนั้นการเก๊จะยังไม่ค่อยมีนะครับสำหรับเหรียญสร้างบารมีนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเอาสวยๆนะชุดที่เป็นชุดกรรมการเลยนะครับทั้ง6เหรียญนะครับท่านใดสนใจเช่าหาบูชาก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับวันนี้ก็ ยังมีอีกหลายรุ่นนะครับก็จะมีทั้ง รุ่น29ผ่านตลอดเนาะหลายๆคนที่หลายคนถามหานะครับนี่ครับ29ผ่านตลอดนะครับที่หลายๆคนถามหาก็ยังมีแบ่งปันนะครับช่วงนี้ได้มาแค่บางช่วงนะพี่นะแบ่งปันนะครับ นี่ครับที่ผมเคยลงคลิปกันก่อนนะครับของผมที่เป็น29ผ่านตลอดอันนี้จะเป็นองค์ที่ผมใช้ประจำตัวนะครับไม่แบ่งนะครับแต่องค์นี้จะพร้อมแบ่งปันนะอันนี้ผมไปเลี่ยมกรอบเงินแท้มานะครับ ก็เลยขอเอาไว้ใช้นะครับอันนี้เป็น องค์มีพร้อมแบ่งปันแล้วก็มีหลายๆรุ่นนะครับที่พร้อมแบ่งปันนะครับท่านใดสนใจเช่าหาบูชาก็ สำหรับเหรียญสายของหลวงปู่ผ่านนะครับก็ มีย่อยๆย่อยๆก็มีเยอะนะครับนี่ย่อยๆนะครับอันนี้ให้ดูนะครับ ย่อยๆนะผมจะใส่ถุงไว้นี่รุ่น2นะครับรุ่น5นะครับรุ่น ผ่านตลอดปลอดภัยแบบนี้นะครับก็มีย่อยๆนะครับมีย่อยๆก็ราคาก็จะเบาหน่อยนะครับถ้ารุ่นย่อยๆนะครับก็พร้อมแบ่งปันนะครับดังนั้นท่านใดสนใจเช่าหาบูชาหรือต้องการเช่าที่แบบยกชุดไปเลยนะครับยกชุดแบบนี้ไปเลยนะครับก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับเหรียญของหลวงปู่ผ่านนะครับ รุ่นสร้างบารมีนะครับเหรียญสร้างบารมีแล้วก็รุ่นสร้างบารมีด้วยนะครับนะดังนั้นก็พร้อมกล่องกำมะหยี่เดิมๆแบบนี้เลยนะครับพร้อมแบ่งยกชุดนะครับยกชุดเลยนะครับทั้ง6เหรียญนะครับก็เอาไปบูชาเอาไปอันนี้ได้นะครับสำหรับคนที่มีจิตศรัทธาแล้วก็ ศรัทธาในตัวองค์ของหลวงพ่อเนาะเพราะว่าบุญบารมีความเมตตาของหลวงพ่อนั้นถือว่า พุทธคุณต่างๆนั้นถือว่าโอ้โหนะทำให้ลูกศิษย์ลูกหาหลายๆคนนะครับโดยเฉพาะสายตำรวจสายทหารนี่ค่อนข้าง เช่าเลยนะครับโซนอีสานเหนือนะครับดังนั้นนี่คือชุดกรรมการและก็หายากด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของช่องพระเหรียญสายภูพานนะครับก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพระเหรียญสายภูพานในวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ